Mandala blossoms from the withered Kikyo.
เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง LongDo Channel นะ ก็วันนี้อยู่กันกับคลิป เอ่อ ข้อมูลการแข่งขัน Magic Chess Go Go World Championship นะครับ นี่ไงชื่อเต็ม <laughs> ก็ ทำไมผมถึงทำคลิปนี้ออกมา ส่วนหนึ่งคือผมได้ทำการคัดเลือกด้วย แล้วก็ตอนแรกแผนไว้ว่าอาจจะได้ทำคลิปแบบได้ไปแข่งนะ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะฮะว่า <laughs> การที่ผมอยู่นี่แปลว่าผมไม่ได้ไปต่อ โอเค ส่วนที่ว่าทำไมผมถึงไม่ได้ไปนั้น เดี๋ยวเอาเราไว้ท้ายคลิปแล้วกัน แล้วก็ข้อมูลนี้ผมเก็บมาวันที่สิบนะ ก็คือเป็นวันแข่ง แต่ว่าผมเก็บก่อนแข่ง ก็คือผมไปหาอ่านหาเก็บรวบรวมมานะ อาจจะมีอะไรตกหล่นหรือไม่ได้อัปเดตก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ผมยังไม่ได้ดูแข่งด้วยนะ เพราะว่าคลิปเกี่ยวกับการแข่งขันของปีนี้ก็เดี๋ยวแยกไปในคลิปหนึ่งจะได้ไม่สับสน แล้วก็ผมไม่รู้จักผู้เล่นใครสักคนหนึ่งเลย เออ <laughs> โอเค เข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่านะครับ ก็ผมขอเริ่มจากที่การคัดเลือกกันเลยละกัน โดยผมจะขออ้างอิงจาก เอ่อ Magic Chess Rising Star Season สี่ นะครับ ผมไม่รู้มันเรียกชื่อนี้ไหม เพราะว่าผม ผมจำมามันเป็นตัวย่อ เออ มัน เอ็ม อาร์ เอส อะ <laughs> น่าจะใช่ โดยที่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง รอบนะครับ มีรอบคัดเลือกกับรอบชิงชนะเลิศประจำสาย <coughs> ผมขอเริ่มจากที่รอบคัดเลือกเลยครับ รอบคัดเลือกนั้นก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เก้า สายนะ โดยที่จะเห็นได้ดังรูป <coughs> จะเห็นได้ดังรูปที่ผมขึ้นมาเลยนะครับ การแข่งขันนั้นจะมีตั้งแต่วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ของแต่ละสัปดาห์นะครับ โดยที่หนึ่งนั้นก็จะได้เก้าแต้ม ที่สองก็จะได้เจ็ดแต้มนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงโดดมาเจ็ด แล้วก็ที่สามก็จะเป็นหก แล้วก็ไล่เรียงลงไปนะครับ จนถึงที่แปดก็จะได้แต้มเดียวนะครับ ซึ่ง เอ่อ การที่คุณจะคัดผ่านไปได้นั้น คุณจะต้องทำแต้มไม่ถึง ยี่สิบ นะครับ ภายในระยะเวลาที่กำหนดไม่ว่าจะเป็นจำนวนโอกาสเข้าเล่นหรือเวลาแต่ละสัปดาห์นั้นๆนะ ก็คือถ้าคุณเล่นไม่ทันหรือเวลาหมดก่อนหรือคุณแพ้เยอะเกินจนแต้มไม่ถึงก็ ก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ ซึ่งเมื่อเราผ่านรอบคัดเลือกแล้ว เราก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศประจำสายนะครับ โดยที่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สอง รอบนะ การแข่งขันนั้นจะเริ่มวันเสาร์และวันอาทิตย์ โดยที่เราจะคัดท็อปสูงสุด สองพัน อันดับแรก เพื่อเข้าไปในรอบถัดไปนะครับ ก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศ ที่จะคัดไปแค่ สิบหก คนเพื่อไปเข้าสู่การแข่งขัน World Championship นะครับ ในตรงส่วนข้อมูลนี้ อันนี้ผมเอามาจากวิดีโอไกด์ Official ของ Magic Chess Go Go นะ ที่บอกเอาไป สิบหก คน แต่ว่า ข้อมูลที่ผมจดมาในอนาคตอะมันมันขัดแย้งกันนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะอันไหนถูกต้องเดี๋ยวรออัปเดตในคลิปหน้าเพราะคลิปหน้าน่าจะน่าน่าจะบอกอยู่ตอนที่เราไปดูแข่ง ซึ่งเรทแต้มในการแข่งขันรอบนี้ก็จะต่างจากรอบที่แล้วนะครับ โดยที่จะเป็นตามตารางนี้เลยครับ ก็ถ้าคุณยิ่งแต้มสูง เวลาคุณแพ้คุณเสียแต้มเยอะ แต่เวลาคุณชนะแต้มคุณก็จะน้อยลงนะครับ ก็ตามปกติ แล้วก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถ้าหากคุณใช้ ห้า ฮีโร่แรกที่ไม่ซ้ำเนี่ย หรือว่าใช้ฮีโร่ห้าตัวที่ไม่ซ้ำในการแข่งขันแต่ละสัปดาห์ คุณจะได้แต้มพิเศษด้วยนะเออ ซึ่งก็ได้ได้เท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคูณเท่าไหร่ โอเค หลังจากที่เราผ่านการคัดเลือก Rising Star มาได้ เราก็จะเข้าสู่การแข่งขัน World Championship กันเลยนะครับ โดยที่การแข่งขันนี้มีเงินรางวัลรวม สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ การแข่งขันนี้จัดที่จาการ์ตานะครับ <coughs> ซึ่งเงินรางวัลก็จะแบ่งให้ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะได้ หนึ่งหมื่น นะครับ ส่วนที่สองก็จะได้ สองพันเก้าร้อย ที่สามได้ สองพัน ที่สี่ได้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ไล่เรียงลงไปนะครับ ถึงอันดับที่ ยี่สิบสอง เลยนะ เรียกว่าคุณมานี่คุณได้ค่ารถกลับบ้านแน่นอน <laughs> โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม วันนะครับ ผมจะขอเริ่มจากวันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นวัน group stage นะครับ เป็นวันที่ สิบ เดือนหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมจะ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ เออ แต่ว่าผมยังไม่ได้ดูไง โดยที่ข้อมูลที่ผมเตรียมมาเนี่ย ก็จะระบุเอาไว้ว่าจะนำอันดับที่ ห้า และที่ หก ของ Rising Star Season สาม อ่ะ มา สอง คน แล้วก็อันดับหนึ่งถึงอันดับที่ สิบสี่ ของ Rising Star มาอีก สิบสี่ คน มันจะรวมเป็น สิบหก ซึ่งมันจะไม่ตรงกับของ Official เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเอาของซีซั่นสี่มาเลย สิบหก คนจบๆ เออ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราต้องรอไปดูกันนะครับ ว่าใครมาจากไหนกันแน่นะ โดยที่การแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม A กับกลุ่ม B กลุ่มละ แปด คน แล้วก็จะคัด top ห้า ของแต่ละกลุ่มเพื่อเข้าสู่รอบ semi-final ส่วนอันดับหก อันดับที่แปด ก็จะตกลงไป ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนว่าจะแข่งกันทั้งหมด ห้า รอบนะในรอบนี้ และต่อมาก็จะเป็นวันแข่งขัน semi-final นะครับ ก็แข่งต่อกันเลยนะ เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก นี่เป็นไง เราไม่พลาด <coughs> โดยผู้เข้าแข่งขันก็จะมีตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงอันดับห้าจากรอบ group stage ที่คัดตัวที่คัดผ่านเข้ามาได้เมื่อวานนี้ แล้วก็จะมีอันดับหนึ่งถึงอันดับที่สี่จากเอ่อ Rising Star Season สาม Final นะครับ แล้วก็จะมีอันดับหนึ่งกับอันดับสองจาก ซีเกมมาด้วยนะทุกคน เออ ก็คราวนี้ก็จะครบ สิบหก คนนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเหมือนเดิมนะ แล้วก็คราวนี้ก็จะเอา top สี่ ของแต่ละกลุ่มเข้าไปสู่รอบ grand final นะทุกคน ต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่วันการแข่งขัน grand final โดยจะแข่งกันวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ทำไมแบบผมจะพูดเป็นแต่พศวะ โดยการแข่งขันรอบนี้ อันนี้ผมแปลจากที่ผมเข้าใจเลยนะ ก็จะขอพูดถึงแต้มก่อนละกันเพื่อไม่ให้งงนะครับ การแข่งขันนี้ทุกครั้งที่คุณชนะคุณจะได้แปดแต้มนะครับ แบบคุณได้ที่หนึ่งคุณจะได้แปดแต้ม ที่สองก็จะ เอ่อ หก เจ็ดแต้ม แล้วก็ไล่เรียงลงมานะ ตาม ตามอันนั้นเลย ก็คือที่แปดก็ได้แต้มเดียว โดยที่ถ้าหากใครทำได้ถึงสิบแปดแต้มก่อนเนี่ย จะได้สิทธิ์เข้าชิงแชมป์ ก็คือผู้ที่ได้สิทธิ์เข้าชิงแชมป์เนี่ยจะต้องชนะอีกเกมนะ เพื่อที่จะเป็นแชมป์ อย่างเช่น สมมติคุณแข่งมารอบแรกคุณได้แปด รอบสองคุณได้แปด แล้วรอบสามคุณได้ เอ่อ แปดอีกเนี่ย แต้มคุณถึงสิบแปดละ เกินละ พอเขาเริ่มการแข่งขันรอบที่สี่เนี่ย ถ้าคุณชนะอีก คุณก็เป็นแชมป์ไปเลย เออ ถ้า ถ้าตามที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อจบรอบที่ห้าแล้วยังไม่มีผู้เข้าสิทธิ์ได้แชมป์ แบบว่าไม่มีผู้เข้าสิทธิ์ได้ชิงแชมป์อ่ะ เมื่อเริ่มเกมที่หกอ่ะ ใครได้แชมป์ของเกมที่หกจะถือว่าได้แชมป์ไปเลยนะ อันนี้ อันนี้ก็เรียกว่าอาจจะเน้นเกลือแล้วก็มาตัดกันตอนเอาแชมป์ทีหลังได้อยู่ เออ อาจจะแล้วแต่เทคนิค ซึ่งข้อมูลคร่าวๆสำหรับการแข่งขันใน World Championship ของ Magic Chess Go Go ของเราก็ประมาณนี้ละกัน คลิปนี้อาจจะไม่ยาว แต่ว่าจะได้ลงวันไหนนั่นแหละ แล้วก็คลิปต่อไปผมก็จะมาพูดถึงการแข่งขันกันแล้วนะ ผมเองก็อยากดู เพราะผมไม่เคยดู ไม่เคยอะไรมาก่อนเลย ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับข้อมูล แล้วก็ขอทิ้งท้ายอันนี้ไม่เกี่ยวกับอันนั้น ไม่เกี่ยวกับข้อมูลในการแข่งนะ ก็คือที่ผมแบบว่าบอกว่าผมคัดเนี่ย ผมสามารถคัดผ่านทุกรอบนะ ไอ้รอบคัดเลือกอะ จนถึงรอบชิงชนะเลิศประจำสายที่เขาคัดเอา สองพัน อันดับสูงสุดอะ เอิ่ม ส่วนตัวอะผมแค่เสียดายนะที่แบบตัวเองอะไม่สามารถเข้าร่วมการคัดได้อะ คือ คือผมไม่ได้บอกว่าผมคัดแล้วมันจะเข้า แต่คือแบบช่วงระยะเวลาที่เขาเปิดให้คัดอะ มันเป็นช่วงเวลาที่ผมแบบทำงานอะ มันไม่ว่าง ก็คือแบบผมพยายามแล้วจริงๆ แล้วก็เหมือนระบบตัวเกมอะจะปรับเวลาให้ด้วยนะ อย่างตอนแรกเหมือนจะคัดตั้งแต่ เออ ผมจำเวลาเริ่มไม่ได้ แต่มันเหมือนแบบมันจะคัด หก ชั่วโมง หรือ แปด ชั่วโมงเนี่ยแหละ แล้วก็เหมือนเกมเห็นว่า เออ มันนานเกินแล้วแบบมันอาจจะไม่แฟร์มั้ง ก็เลยเหมือนแบบลดลงมา สอง ชั่วโมงนะ แบบ เออ ก็ ก็ ก็เหมือนจะดีขึ้น แต่มันก็ไม่ทันอยู่ดี เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดไม้ที่จะเข้าเล่น ดังนั้นมันก็จะหมายถึงว่ายิ่งเล่นเยอะและชนะจะมีโอกาสเข้าเยอะ ทุกคนพอเข้าใจปะ คือมันไม่ใช่แบบมีสิบไม้แล้วคุณจะเล่นตอนไหนให้แบบมันหมด ก็คือหมด อย่างนั้นมันไม่ได้นะ ก็เลยแบบ อืม เราก็อย่างน้อยก็คัดได้มาเต็มที่เท่านี้ก็ดีแล้วนะ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมแอดเพื่อนมาเอาไว้ทำแบบว่าภารกิจ หรืออะไรที่แบบต้องเล่นกับเพื่อนนะ อันนี้คือแอดมาได้หมดเลยนะ เหมือนก่อนหน้านี้ก็มีแอดมาแล้วผมก็รับก่อนที่จะไปต่อ <laughs>